การทำบ้านแต่ละครั้งเนี่ยมันทำครั้งหนึ่งเนี่ยขอให้ใช้ของดีไปเลยขอฝากอินทรีย์ด้วย
อ่ะ เฮ้ยสุดยอดว่ะ
ผมใช้เองรู้ของเขาดีครับ
อ่ะไอ้ที่วางอยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่นี่คืออะไร The Roommaker Special นะครับ วันนี้เราจะมาทำห้องที่ยากที่สุดในบ้านเลยนั่นคือห้องน้ำนั่นเอง คลิปนี้คุณจะได้เห็นการเตรียมพื้นที่สำหรับการทำห้องน้ำและการปูกระเบื้องขนาดใหญ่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 หลักการนั่นก็คือว่าพอห้องน้ำขนาดใหญ่เราก็จะใช้กระเบื้องที่ว่ามีขนาดใหญ่ด้วยให้มันแบบสมฐานะเขากระเบื้องใหญ่แล้ว
อะไรก็ใหญ่ ต้องยาวด้วย
เออใหญ่และยาวด้วยเหรอก็ได้รับการสนับสนุนจากอินซีมาเลยนะครับวันนี้อินซีก็ได้บินมาถึงที่ไซต์งานเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดูว่าเราใช้อินซีอะไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้นะครับทั้งสี่ประเภทนี้เราใช้เป็นแบบอินซีมอร์ต้านะครับก็คือปูนที่แกะถุงผสมน้ำจบง่ายนะครับอย่างแรกเลยคืองานฉาบผนัง
งานฉาบ
งานฉาบผนังนะครับอันนี้เป็นผนังอิฐมวลเบาเราใช้ปูนฉาบอิฐมวลเบาเบอร์สิบสามนะครับครับ
ทำไมช่าง Theroommaker ถึงใช้อินทรีย์
ทำไมครับ
ฉาบบนเบาของอินทรีย์เนี่ยมันจะดีตัวอย่างหนึ่งพอเราผสมน้ำปุ๊บ
ครับ อ่ะ ปึ๊บ
มันจะบินขึ้นไปฉาบเองเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าก็มันจะอย่างนี้พี่
มาต่อกันที่อินซีตัวต่อมานะครับอินซีมอต้าเบอร์สามสิบสองนะครับปูนเทปรับระดับพื้นชนิดไหลตัวดีไหลตัวดีขนาดไหนครับ
ไหลออกไปหน้าบ้าน
ไหลตัวดีดียังไงก็คือช่างสามารถเทปรับระดับพื้นได้ง่ายต่อมาห้องน้ำนะครับเป็นห้องที่สำคัญมากในการที่จะควบคุมความชื้นนะครับเราจะได้เห็นการใช้ซีเมนต์ทากันซึมชนิดยืดหยุ่นด้วยนะครับเบอร์หกสิบเอ็ดเลยตัวนี้นะครับผมและนี่นะครับไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับก็คือการปูกระเบื้องขนาดใหญ่ซึ่งต้องใช้กาวซีเมนต์อินซีสำหรับปูกระเบื้องขนาดใหญ่อินซีมอร์ต้าเบอร์สี่สิบสองนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะมาใช้กับกระเบื้องตัวนี้ใช่ไหมครับคุณต้อ
ใช่ได้ง่าย ว้า
ขนาดเป็นยังไงครับคุณต้อตัวนี้
ว
หกสิบเซนคูณเมตรยี่สิบเซน
หนาถึง
เซนครึ่ง
เซนครึ่งจึงทำให้ช่างเนี่ยทำงานยากเข้าไปใหญ่
น้ำหนักเยอะ
อินซีมอร์ต้าแตกต่างจากปูนทั่วไปตรงที่แกะถุงผสมน้ำสองขั้นตอนจบไม่ยุ่งยากช่วยช่างงานสบายส่งงานได้ไวตรงกำหนดงบไม่บานปลายยังไงล่ะครับ เริ่มงานห้องน้ำหลังจากก่อก็ฉาบสิครับจะรออะไรด้วยอินซีมอร์ต้าเบอร์สิบสามปูนฉาบอิฐมวลเบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพากไม่ทันแล้วก็แค่แกะถุงผสมน้ำไว้ฟุดๆ โอ้ หลังจากที่ต๋องใช้งานแล้วก็ตกตะลึงกับความเหนียวนุ่มฉาบง่ายเอ้ย
ผนังด้านนี้นะครับเราใช้ปูนอินซีมอร์ต้าเบอร์สิบสามนะครับเป็นปูนฉาบอิฐมวลเบาคราวนี้คือเราจะมาให้ดูอะไรพอมันแห้งเนี่ยเราจะมาลองขีดให้ดู ลงน้ำหนักไปอะแม้จะมากเท่าไหร่เนี่ยมันเกิดริ้วรอยค่อนข้างเล็กเดี๋ยวเราให้ดูผนังอีกด้านหนึ่งเราขออนุญาตลูกค้าเราขอใช้ปูนฉาบอิฐมวลเบาของยี่ห้ออื่นเฉพาะตรงนี้นะแค่ตรงนี้นะจะมา test ให้คุณดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่าลองดูตรงนี้สังเกตว่ามันจะยุ่ยๆกว่านะครับตรงนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่าปูนที่มีคุณภาพดีเนี่ยมันจะส่งผลให้การยึดเกาะของผนังเนื้อปูนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราปูกระเบื้องเนี่ยมันก็ดีกว่านั่นเองนะครับอ่ะขูดไป อ่าอันนี้ของอินซีมอต้านะครับปูนฉาบลองดูนี่นี่ต่อให้ตอกเลยนะนี่ต่อให้ตอกเลยนะเห็นไหม เห็นไหม สังเกตว่ามันจะมีความคมและเนื้อมันจะแบบคือไม่ระเบิดออกเยอะ
ต่อกันด้วยอินซีมอร์ต้าเบอร์หกสิบเอ็ดซีเมนต์ทากันซึมชนิดยืดหยุ่นแกะถุงผสมน้ำปั่นด้วยเครื่องขั้นตอนเหมือนเดิมเปี๊ยบ
ต่อมานะครับเราจะมาทำการทากันซึมวันนี้คุณดูซึมๆนะเนี่ย
เมียมาไง
อ๋อเมียมาเลยซึมเหรอ
เออซึมเลย
เราก็เลยจะมากันซึมกันเราจะทาขึ้นไปถึง
เมตรแปดสิบ
ไม่ต้องทาให้มันสุดเพราะน้ำมันก็อยู่แค่นี้เอ๊ะเส้นนี้อ้อยทำไมนะครับคือเส้นนี้มีความสูงหนึ่งเมตรแปดสิบจบตรงนี้มันจะเป็นเทคนิคเดียวกับการทาสีนั่นแหละแล้วก็พอมันแห้งเราก็จะลอกออก
สำหรับงานทากันซึมกับผนังแนะนำว่าควรใช้ในส่วนเปียกด้วยจึงจะทำให้ผนังด้านที่อยู่ติดกันจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นมาภายหลังนั่นเองล่ะครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะอินซีมอร์ต้าเบอร์สามสิบสองปูนเทปรับระดับพื้นชนิดไหลตัวดีผสมน้ำคลุกให้จับตัวกันจากนั้นช่างกล้องก็วางไม้แบบและวัดขนาดความหนาของพื้นที่เทปูนปรับระดับพื้น ปาดไปมาอย่างรวดเร็วคล่องมือคงเพราะไหลตัวดีใช่ไหมล่ะช่างกล้อง ทิ้งไว้ให้แห้งอีกหนึ่งวันก็หมดงานปรับระดับพื้นตามที่ต้องการแล้ว เอาล่ะมาถึงพระเอกของเราอินซีมอร์ต้าเบอร์สี่สิบสอง
กาวซีเมนต์อินทรีปูกระเบื้องขนาดใหญ่
ปั่นผสมกับน้ำเปล่าอีกเช่นเคยไม่น่าเชื่อว่าเนื้อปูนดูเหนียวนุ่ม ขั้นตอนการติดตั้งกับกระเบื้องขนาดใหญ่คือใช้เกรียงหวีปาดให้ทั่วทั้งหลังกระเบื้อง
เดี๋ยวจะมาปูกระเบื้องใช่ไหมช่างกล้อง
ครับผมก็แผ่นใหญ่ครับก็เตรียมพร้อมปูแล้ว
ก็ อันนี้เป็นของอะไร
ของอินทรีปูกระเบื้องขนาดใหญ่
ปูกระเบื้องขนาดใหญ่ดีไหม
ก็แน่นมาก
แน่นมากเลยแล้วมันมีอุปสรรคอะไรไหมตอนนี้
มีอุปสรรคมากตอนนี้
ยังไงครับ
ถามผมเนี่ยแหละ
เอาละอ๋อกำลังจะปูเนี่ยโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ครับผม เราต้องดูระยะเส้นที่เรา กำหนดไว้
อันที่จริงความยากของการปูกระเบื้องขนาดใหญ่นั่นก็คือเส้นระดับที่จะต้องวัดให้แม่นยำและวางแผนให้ดีทั่วบริเวณของห้องน้ำเพื่อให้เกิดแนวของกระเบื้องที่สวยงามต่อกันนั่นเอง
จบลงไปแล้วนะครับกับ Theroommaker ตอนพิเศษนะครับห้องที่ยากที่สุดในบ้าน
เสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยที่นี่เขาไม่ไม่ใช้ปูนติดกระเบื้อง
ไม่ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ยังไง
กาวซีเมนต์ปูกระเบื้องขนาดใหญ่หมดครับ
ไม่ลูกค้าเราอินซีอ่ะให้มาแต่กาวซีเมนต์ปูกระเบื้องขนาดใหญ่แล้วเลยปูแต่ขนาดใหญ่ไงพอถ้าเป็นขนาดเล็ก
อ่า
มันเล็กก็วางเฉย
เอาไปอุ้ยไม่ใช่สำหรับห้องน้ำในวันนี้นะครับอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่อย่างที่บอกเราพยายามผลิต special เพื่อความรวดเร็วให้คุณดูถ้าอยากดูกระเบื้องเต็มๆเอ้าไปดูกันเลย
อยากได้ห้องน้ำสวยหรูแบบนี้ วิธีการคงหนีไม่พ้น การใช้กระเบื้องแผ่นใหญ่ให้ดูโอ่อ่าสมฐานะ วันนี้เราขอเน้นนำเสนอ ขั้นตอนที่แม้จะดูยุ่งยากทุลักทุเล แต่เชื่อเถอะ ออกมาสวยประมาณนี้แน่นอน
และถ้าอยากดูเนื้อหาอื่นทำยังไงบ้างคุณต้อ
ก็อย่าลืมต้อทำได้คุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Design Entertainment Channel ในช่อง YouTube ของเราด้วย
ก่อนไปนี่ผมขอฝากครับการทำบ้านแต่ละครั้งเนี่ยมันทำครั้งหนึ่งเนี่ยขอให้ใช้ของดีไปเลยไหนๆก็เราก็ทำนะให้มันดีไปเลย
อ่ะ ครับครับ
ขอฝากอินทรีด้วย
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
ฝากอินทรีด้วย
อันนี้ไม่มีในสคริปต์เลยนะเนี่ย
ไม่มีไม่มีที่ผมผมใช้เองผมรู้ของเขาดีครับ
อ่ะไอ้ที่วางอยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่นี่คืออะไร
อ่ะไอ้ที่วางอยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่นี่คืออะไร
<laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวเดินไปก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ